สวัสดีครับ มาถึงทุกวันนี้เนี่ย Facebook ก็มีอายุ 16-17 ปีแล้วนะครับ การขายของออนไลน์และการสร้างตัวตนบนโลก Facebook เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนไทยทำกันมา 7-8 ปีแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนสอบถามเข้ามาอยู่เยอะนะครับว่า Facebook ปิดกั้นการมองเห็น หรือว่าโพสต์ Facebook ไปแล้วเนี่ยไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครมาคอมเมนต์ไม่มีใครมากดไลค์เลยเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนทั้งวิธีเช็คนะครับว่าเราถูกปิดกั้นการมองเห็นจริงหรือเปล่า แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ข่าวดีก็คือนะครับ คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้โดนปิดกั้นการมองเห็นหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราโดนปิดกั้นการมองเห็นเนี่ย Facebook เขาจะแจ้งเตือนเรามาโดยตรงนะครับว่าคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยไม่เหมาะสม และเขาจะเลือกที่จะไม่แสดงให้กับคนอื่นเห็นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันก็มีวิธีตรวจสอบง่ายๆนะครับว่าโพสต์เราเนี่ยคนมันเห็นน้อยลงจริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับเพจธุรกิจของผมเนี่ยหากบอกว่าปกติเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ 10,000 คนนะครับ เวลาผมโพสต์อะไรไปเนี่ย reach หรือว่า impression หรือว่าจะเรียกว่าการเข้าถึงก็ได้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ ก็คือจากหมื่นคนเนี่ยเข้าถึงคนหรือว่ามีคนเห็นประมาณ 1,000 คน ซึ่งถ้าเราเป็นเพจ Facebook จริงๆนะครับ เราก็จะสามารถดูได้นะครับว่าตัวเลขที่การเข้าถึงคนจริงๆของแต่ละโพสต์เลยนะครับ มันกี่คนกันแน่ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามันเป็นโปรไฟล์ Facebook ทั่วไปนะครับ อันที่เราไว้กด add เพื่อนเรื่อยๆเนี่ย ในส่วนนี้มันจะไม่ได้มีตัวเลขให้เราอย่างชัดเจนนะครับ เราก็ต้องไปประมาณตัวเลขคร่าวๆเอาดูนะครับ ว่าจากปกติที่เราโพสต์เนี่ย สมมุติว่ามีเพื่อนมาคอมเมนต์หรือว่ามากดไลค์5คน 10 คนเนี่ย ถ้าเราเทียบจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คนมันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์น้อยลงหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราดูปัญหาของตัวเองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดึงตัวเองออกมานะครับ ดูภาพรวมใหญ่จากมุมมองของ Facebook ดู คือ Facebook เนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นบริษัทที่เปิดมาหลายสิบปีแล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้เยอะมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ต้องดูแลเยอะมากนะครับ คือถ้าทำผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ย บางทีโดนฟ้องร้องไม่พอนะครับ เจ้าของเนี่ยโดนจับติดคุกได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับคำถามที่ผมได้รับมาก็คือทำไม Facebook ไม่อลุ่มอล่วยให้หน่อยทำไมไม่แบบปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำไมไม่มองข้ามบ้างนะครับ ก็คือในมุมมอง Facebook เนี่ยต่อให้ปัญหามันเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าถูกจับมาขึ้นศาลจริงๆ หรือว่าถูกจับมาชี้หน้าว่าจริงๆเนี่ยยังไง Facebook เขาก็โดนผลกระทบเยอะนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ไขภายหลังนะครับ โดยสิ่งที่ Facebook เขาดูเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการกลัวการเผยแพร่ข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริงนะครับ ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่แค่ใน Fake News นะครับ มันรวมถึงข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เราโพสต์ไปเล่นๆ หรือว่าโพสต์โดยไม่ได้ศึกษามาดีพอนะครับ และพอโพสต์ไปเนี่ย ระบบบางอย่างของ Facebook เขาจะตัดสินว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ ซึ่งมันก็จะรวมถึงการโฆษณาเกินจริงนะครับ การหลอกลวงต่างๆ แล้วก็การพูดถึงข้อดีหรือว่าการขายของบางอย่างที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเชิงของวิทยาศาสตร์นะครับ ในเชิงที่ภาพรวมกว้างๆเขายอมรับกัน และในหัวข้อที่2นะครับ คนก็เริ่มบ่น Facebook นะครับว่าทำไม Facebook เอาแต่แสดงแต่โฆษณาเนี่ย มีแต่คอนเทนต์ขายขายตลอดเลยเนี่ย เราในฐานะผู้เล่นเนี่ยเราไม่ได้สนใจขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ย Facebook เขาจะเริ่มปรับระบบอัลกอริทึมมากขึ้นนะครับ โพสต์แนวไหนที่เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการขายหรือว่าการทำอะไรที่คนไม่อยากจะดูครับเขาก็จะลดการเข้าถึงโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็แปลว่าถ้าเราชอบคอนเทนต์แนวไหนเนี่ย เราก็จะได้เสพคอนเทนต์แนวนั้นมากขึ้นนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับความสนใจแล้วก็พฤติกรรมของผู้เล่นคนนั้นๆเลยนะครับ ว่าเขาจะเห็นคอนเทนต์แบบไหนมากเป็นพิเศษ สรุปก็คือเพื่อนคนไหนที่เราพูดกับเขาบ่อยนะครับ เราก็จะเห็นคอนเทนต์ของเพื่อนคนนั้นบ่อย ส่วนเพจไหนที่เรากดติดตามไป แต่เราไม่เคยไปกดไลค์ไม่เคยไปคอมเมนต์ไม่เคยไปอ่านโพสต์เขาเลยเนี่ย Facebook เขาจะไม่แสดงให้เราเห็นอีกต่อไปแล้ว เรื่องข้อที่1นะครับที่ผมบอกว่าการโพสต์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง หรือว่าหาข้อพิสูจน์ได้ยากเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาพูดใหม่อีกรอบนะ ในส่วนนี้ผมอยากจะอธิบายข้อที่2ก่อนนะครับว่า Facebook เขาตัดสินยังไงว่าเขาอยากจะแสดงคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าโพสต์แนวไหนให้คนเห็นกันแน่นะครับ โดยปัจจัยที่ Facebook เขาดูเนี่ยผมแบ่งเป็น 4 อย่างนะครับ 1 ก็คือเป็นเพจหรือว่าเป็นโปรไฟล์ที่เราพูดคุยด้วยบ่อยหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยก็มักจะเห็นโพสต์ของเพื่อนบางคนเป็นพิเศษนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นโพสต์ของเพื่อนที่ผมสนิทด้วย คุยด้วยบ่อยๆใน Messenger หรือว่าไปกดไลค์ไปคอมเมนต์เขาบ่อยๆนะครับ ส่วนเนี้ย Facebook เขาจะเข้าใจนะครับว่าคนคนนี้หรือว่าเพจเพจเนี้ยเป็นเพจที่เราชอบดูชอบพูดคุยด้วย เขาก็จะแสดงคอนเทนต์หรือว่าแสดงโพสต์ให้เราเห็นบ่อยขึ้น ในทางตรงกันข้ามนะครับเพื่อนบางคนเนี่ยผม add มา 5 ปี 7 ปีแล้วแต่ผมไม่เคยไปพูดคุยกับเขาด้วยเลยเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยผมแทบจะไม่เห็นคอนเทนต์ของเพื่อนคนนั้นที่ผมเคย add มานานแล้วเลยนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือรูปแบบของการโพสต์ การโพสต์ต่างๆเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์แบบมีแต่คำพูดใช่ไหมครับ หรือว่าแคปชั่นอย่างเดียว การโพสต์แบบวิดีโอ การโพสต์แบบรูปภาพอินโฟกราฟิกต่างๆนะครับ การโพสต์แต่ละอย่างเนี่ย Facebook จะให้ความสำคัญไม่เท่ากัน ณ ปัจจุบันเนี่ยการโพสต์แบบรูปภาพสวยๆ กับการโพสต์แบบวิดีโอเนี่ย Facebook เขาจะดันให้เข้าถึงคนได้มากกว่า อย่างที่3นะครับเป็นโพสต์ที่คนให้ความสนใจมากแค่ไหนนะครับ ในส่วนนี้ Facebook เขาจะตัดสินจากจำนวนคนมากดไลค์จำนวนคนที่มาคลิกอ่านโพสต์ แล้วก็จำนวนคนที่คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์นะครับ ยิ่งคนให้ความสนใจโพสต์นั้นเยอะเนี่ย Facebook เขาจะเข้าใจว่าถ้าคนส่วนมากยังให้ความสำคัญเลย เขาน่าจะผลักดันโพสต์นี้ให้เข้าถึงคนที่กว้างมากขึ้น และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 4 นะครับ โพสต์เนี้ยกำลังเป็นที่คนนิยมกันอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่านะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือพวกโพสต์ข่าวดังในช่วงนั้น หรือว่าโพสต์ดราม่าในช่วงนั้น หรือว่าเทรนด์ในช่วงนั้นนะครับ ซึ่ง Facebook เขาเข้าใจนะครับว่าข่าวดังประเด็นดังหรือว่าเทรนด์ต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนส่วนมากให้ความสนใจอยู่แล้ว มีแนวโน้มว่าถ้าดันให้เข้าถึงคนมากขึ้นเนี่ยยังไงคนก็ต้องสนใจอ่านมากขึ้นครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าในมุมมองนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำคอนเทนต์นะครับว่าเราจะทำคอนเทนต์แนวไหนให้คนสนใจมากขึ้น พอคนสนใจคอนเทนต์เรามากขึ้นเนี่ย Facebook เขาก็จะดันคอนเทนต์เราให้เข้าถึงคนมากขึ้นในระยะยาวเองนะครับ ซึ่งในมุมมองของคนที่อยากจะสร้างตัวตน หรือคนที่อยากจะขายของเนี่ย บางทีเราก็ต้องมีการพลิกแพลงบ้างนะครับ แทนที่เราจะเป็นการขายของตรงๆเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนการนำเสนอของเรานะครับ การนำเสนอเราเนี่ยต้องมีการใส่กิมมิคเล็กน้อย ปรับลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ให้คนสนใจมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งวิธีที่เราจะทดสอบง่ายๆนะครับ ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่านะ ก็ให้ไปลองแชร์พวกคอนเทนต์ที่คนสนใจเยอะๆอยู่ตอนนี้นะครับ หากเราเล่น Facebook อยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเพจบางเพจนะครับที่มีคนไลค์เยอะเป็นพิเศษเลยครับโพสต์อะไรไปมีคนไลค์หลักหมื่น มีคนกดแชร์เยอะมากนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ลองแชร์พวกคอนเทนต์เพจเนี้ยลงไปในโปรไฟล์ของเรา หรือว่าลงไปในเพจของเราดูบ้างดูนะฮะ หากมันมีคนสนใจคอนเทนต์แนวนี้เยอะเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้แล้วนะครับว่าไอทิศทางการทำคอนเทนต์ของเพจเราหรือโปรไฟล์เราเนี่ยมันควรจะไปเป็นแนวนี้นะ เพราะว่าคนให้ความสนใจมากกว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็แปลว่าเราต้องใส่ใจหรือว่าใช้ความพยายามมากขึ้นนะครับในการทำคอนเทนต์1อันนะครับบน Facebook ขั้นตอนเบื้องต้นที่ผมแนะนำนะครับก็คือในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จะทำคอนเทนต์แนวไหนนะครับให้ทำคอนเทนต์แนวเกาะกระแสไว้ก่อน กระแสเนี่ยมีเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นหนังใหม่ซีรีส์ใหม่ดราม่าอะไรต่างๆนะครับพยายามโยงกระแสต่างๆมาเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราอยากจะนำเสนอให้ได้นะครับ เพียงแค่ทำเท่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีคนสนใจมากขึ้น 1 ระดับแล้วนะครับ พอเราทำอย่างนี้ไปมากขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ยสมมุติว่าเราโพสต์ไปเนี่ยมีคนสนใจโดยเฉลี่ย 10 คนเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าโดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าเราเกาะกระแสมันอาจจะมีคนสนใจ 50 คน 60 คนก็ได้นะครับ Facebook เขาจะจับได้ถึงว่าคอนเทนต์เราเนี่ยกำลังมีคนให้ความสนใจมากขึ้น และต่อไปเนี่ยต่อให้เราโพสต์คอนเทนต์ที่ไม่ได้เกาะกระแสมากนะครับ คนก็ยังจะให้ความสนใจกับคอนเทนต์เราอยู่ดี ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องพยายามจับความชอบของผู้ติดตามเราให้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยคอนเทนต์แนวนี้คนมันชอบหรือเปล่าคอนเทนต์แนวนี้คนไม่ชอบหรือเปล่า อะไรที่คนชอบก็ทำซ้ำไปนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าต้องใส่ภาพประกอบแล้วก็วิดีโอเข้าไปด้วยนะครับ และใช่แล้วครับ ถ้าเรามองมุมมองแนวนี้นะคำถามในใจเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยครับ จากว่าทำไม Facebook ต้องปิดการเข้าถึงเราด้วย เป็นคำว่า เราต้องทำคอนเทนต์แนวไหน Facebook ถึงจะเพิ่มการเข้าถึงให้กับเรากันแน่ จากประสบการณ์ของผมนะครับ 90% ของคนที่ถามผมเรื่อง Facebook เนี่ยจะมีปัญหาในกรณีแรกนะครับ คือแค่เปลี่ยนคอนเทนต์เล็กน้อยเนี่ยก็เข้าถึงคนได้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่แบบ Facebook ไม่ชอบมากๆเลย ส่วนมากก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราโพสต์คอนเทนต์แนวไหนนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ 3 แนวนี้นะครับ มักจะมีปัญหากับ Facebook เป็นพิเศษเลย อย่างแรกนะครับ สินค้าความสวยความงามบางประเภทนะครับ อย่างที่2นะครับสินค้าเพื่อสุขภาพบางประเภท และอย่างที่3นะครับสินค้าทางด้านการเงินบางประเภทนะครับ และถึงแม้ว่าผมจะพูดว่ามันขึ้นอยู่กับสินค้านะ แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการนำเสนอของเรามากกว่า คือสินค้าเหมือนกันเลยเนี่ยขายได้ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการพูดวิธีการนำเสนอ วิธีทำภาพและแคปชั่นอย่างแรกครับ ภาพ before after นะครับ เลิกทำครับ Facebook เขาจับอัลกอริทึมได้ครับ เขาจะไม่สนับสนุน before after เด็ดขาด นอกจากนั้นนะครับ พวกข้อความสนับสนุนทางด้านการลงทุนหรือว่าการเงินเนี่ย Facebook จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกรวยทางลัด ทำแล้วรวยใช้เงินลงทุนน้อยนะครับ ปัญหาเนี้ยพวกธุรกิจเครือข่ายจะเจอบ่อยๆนะครับ Facebook เขาจะมองว่ามันเป็นการโฆษณาทางด้านการลงทุนนะครับ ซึ่งหมวดหมู่การลงทุนเนี่ยทำได้ยากมากนะครับ ยกเว้นว่าเราจะมีความน่าเชื่อถือในฐานะนักลงทุนที่เก่งจริง ๆ หรือว่ามีใบสนับสนุนทางด้านอาชีพนี้จริงๆนะครับ และอย่างที่3นะครับสินค้าทางด้านอาหารเสริมและการลดน้ำหนักนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขาขายวิตามินขายอาหารเสริมผ่านทาง Facebook ได้ปกตินะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสินค้านี้ขายไม่ได้ แต่ว่าในมุมมองของต่างประเทศเนี่ยเขาขายวิตามินเขาก็จะบอกว่าไอเนี้ยเป็นวิตามินนะ ขายน้ำมันตับปลาเขาก็จะบอกว่าไอเนี้ยเป็นน้ำมันตับปลานะ ไฟเบอร์ก็จะบอกว่าเป็นไฟเบอร์นะครับ ข้อความที่เขาใช้ในการขายคือเขียนได้แค่นี้จริงนะครับ ขายอะไรก็บอกได้แค่ว่าขายอย่างนั้นนะครับ เขาจะไม่สามารถบอกข้อดีของสินค้าได้ว่าช่วยในการลดน้ำหนักทำให้มีสุขภาพดีทำแล้วผอมหน้าเป็น V shape อะไรพวกนี้นะครับ ผมขอย้ำนะครับ เนื้อหาที่เราใช้ในการขายของบน Facebook เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเงินสุขภาพและความสวยความงามเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้มีใบรับรองทางด้านอาชีพจริงๆเนี่ย มันไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับในการขาย อันเนี้ยกฎหมายในประเทศไทยก็เรื่องนึงนะครับ แต่ว่าในโลกของ Facebook เนี่ย มันคืออัลกอริทึมของ Facebook อ่ะเขาไม่ชอบว่าเราอ้างอิงอะไรโดยไม่มีหลักฐานนะครับ แล้วเนื่องจากว่าสินค้าประเภทนี้มันกระทบต่อชีวิตคนแล้วก็เงินของคนเยอะมากนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เสี่ยงไว้ก่อนดีกว่า ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราอยากจะทำคอนเทนต์แนวนี้จริงๆเนี่ย เลี่ยง Facebook ไปเลยน่าจะดีกว่านะครับ มันไม่คุ้มที่จะมาหลบซ้ายหลบขวาเพื่อหลอกอัลกอริทึม Facebook ในช่วงนี้ปีนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรามองว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ไประยะยาวนะครับ อยากจะทำธุรกิจในระยะยาว 5 ปี 10 ปี หรืออยากจะค้าขายในระยะยาวเนี่ย ต่อให้ Facebook เขาจับเราไม่ได้ในช่วงนี้เนี่ย ผ่านมาปี 2 ปีนะครับ เขาเปลี่ยนอัลกอริทึมแล้วเขารันระบบย้อนหลังไปอะครับเขาก็จับเราได้อยู่ดีนะครับ ซึ่งพอเขาจับเราได้แล้วเนี่ย เราไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ เขาปิดโปรไฟล์เราทิ้งเลยนะครับ ปิดเพจเราทิ้งเลย หรือว่าลดการเข้าถึงเราไปตลอดกาลเลยนะครับ แปลว่านะครับจับเราไม่ได้วันนี้วันหน้ามาก็จับได้อยู่ดี ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการทำธุรกิจกับการค้าขายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะ คือมันใช้เวลาครับผมยอมรับ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันถูกวิธีแล้วแบบทำแบบตรงไปตรงมา เราจะพบว่าปัญหาที่เราเจอในการค้าขายบน Facebook หรือว่าการค้าขายทั่วไปเนี่ยมันมีน้อยมากเลยครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ และถ้าอยากได้รับคอนเทนต์แนวนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมได้ วันนี้สวัสดีครับ